พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตอบสนองต่อความต้องการของพระเจ้าและความต้องการในปัจจุบันที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า สัปดาห์ที่สาม โครงร่าง ความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาความเชื่อที่เรามีในองค์พระผู้เป็นเจ้าและความรักที่เรามีต่อพระองค์ วันพุธ เลขโรมันสอง หันมาเพ่งพินิจที่พระเยซู ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มและผู้สำเร็จความเชื่อของเรา เฮบรายบทที่สิบสอง ข้อที่สองก อาราบิกหนึ่ง ความเชื่อและความรักเป็นคุณธรรมอันล้ำเลิศสองประการที่ไม่อาจแยกจากกันได้ของผู้เชื่อในพระคริสต์ หนึ่งติโมเธียวบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ สองติโมเธียวบทที่หนึ่งข้อสิบสาม คาลาเตียบทที่ห้าข้อที่หก วงเล็บหนึ่ง โดยความเชื่อเราจึงต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า และโดยความรักเราจึงรับสุของค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราได้ต้อนรับ โยฮันบทที่หนึ่งข้อที่สิบสอง บทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเอ็ด ข้อยี่สิบเอ็ด บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสิบห้าถึงสิบเจ็ด วงเล็บสอง โดยความเชื่อเราได้ต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจึงเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าโดยความรัก เราได้รับสุของค์พระผู้เป็นเจ้า เราจึงถือรักษาคำพระคำของพระองค์ เฮบรายบทที่สิบเอ็ดข้อที่หก โยฮันบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบสาม วงเล็บสาม โดยความเชื่อเราได้ต้อนรับและรับสุขชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้เปิดเผยและหล่อเลี้ยงแก่เราในกิตติคุณโยฮัน โดยความรักเรารักองค์พระผู้เป็นเจ้าและผู้ที่เป็นของพระองค์ บทที่สามข้อที่สิบหกข้อสามสิบหก บทที่ยี่สิบข้อสามสิบเอ็ด บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสิบห้าถึงสิบเจ็ด บทที่สิบสามข้อสามสิบสี่ถึงสามสิบห้า สัปดาห์ที่สาม การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า เฮบรายบทที่สิบสองข้อที่สอง หันมาเพ่งพินิจที่พระเยซู ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มและผู้สำเร็จความเชื่อของเรา พระองค์ได้ทรงทนรับกางเขนและไม่ทรงเห็นว่าความละอายเป็นสิ่งสำคัญอะไร เพราะเห็นแก่ความยินดีที่มีอยู่ตรงหน้านั้น และได้ทรงนั่งลงที่เบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้าแล้ว เฮบรายบทที่สิบเอ็ดข้อที่หก แต่ถ้าไม่มีความเชื่อก็ไม่อาจเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าได้ เพราะผู้ที่มาเข้าเฝ้าพระเจ้าต้องเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็น และต้องเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ เฮบรายบทที่สิบเอ็ดข้อที่หกกล่าวว่าถ้าไม่มีความเชื่อก็ไม่อาจเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าได้ นี่เป็นถ้อยคำที่หนักแน่นมาก การเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าคือการทำให้พระเจ้าพอพระทัย ถ้าไม่มีความเชื่อ ท่านและข้าพเจ้าก็ไม่อาจทำให้พระเจ้าพอพระทัยได้ กรณีนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความเชื่อ มีเพียงความเชื่อเท่านั้นจึงจะทำให้พระเจ้าพอพระทัยได้ และความเชื่อก็คือการเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็น ไม่ใช่ข้าพเจ้าแต่เป็นพระคริสต์ การเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็น คือหนทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้พระเจ้าชอบพระทัย ทำให้พระองค์พอพระทัยได้ ในขณะที่ท่านกำลังหวีผมอยู่นั้น ท่านควรจะพูดว่าไม่ใช่ข้าพเจ้าอีกแต่เป็นพระคริสต์ ทว่าพี่น้องหญิงหลายคนกลับไม่ใช่พระคริสต์ แต่เป็นตัวของพวกเธอเอง หากพระคริสต์กำลังหวีผมของท่านอยู่ พระองค์ก็ไม่ทรงหวีผมตามรูปแบบของท่าน ท่านจะต้องจำเรื่องนี้เอาไว้ เมื่อท่านหวีผม ท่านควรสามารถพูดว่าสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่ข้าพเจ้าอีก แต่เป็นพระคริสต์ ท่านและข้าพเจ้าควรจะกระทำทุกสิ่ง เช่นนี้ เลือกอ่านข่าวสาร เมื่อพี่น้องชายทั้งหลายมาเยี่ยมข้าพเจ้า หลายครั้งข้าพเจ้าก็มักจะอธิษฐานว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องทั้งหลายกำลังจะมาเยี่ยมข้าพเจ้า ตัวข้าพเจ้าเองไม่สามารถสนองความต้องการของพวกเขาได้ พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นผู้นั้น นี่ก็คือความเชื่อ ซึ่งก็คือการเชื่อว่าข้าพเจ้าควรจะถูกเอาออกไป และเชื่อว่าพระองค์ควรจะถูกนำเข้ามา ข้าพเจ้าจะต้องปฏิเสธตัวเองในทุกสิ่ง และเชื่อพึ่งพระองค์ในทุกสิ่ง การปฏิเสธตัวเองและเชื่อพึ่งพระองค์นั้นก็คือความเชื่อ นี่ก็คือการเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็น แม้ว่าในตอนท้ายของการประชุมแห่งการปฏิบัตินั้น เราจะกล่าวว่าวิสุทธิชนทั้งหลาย ถึงเวลาที่พวกท่านต้องแบ่งปันแล้ว แต่เราก็ยังต้องกล่าวว่าไม่ใช่เวลาของเรา แต่เป็นเวลาของพระคริสต์ หากเราดำเนินชีวิตเช่นนี้ ความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ก็จะออกมาจากปากของเราบ่อยครั้งก่อนมายังการประชุม ข้าพเจ้ามักจะอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า พระองค์เจ้าข้า ข้าพเจ้าไม่ควรเป็นผู้พูด แต่พระองค์ต่างหาก ข้าพเจ้าได้ถูกตรึงไว้แล้ว แต่พระองค์ยังมีชีวิตเป็นอยู่ในข้าพเจ้า พระองค์ควรจะเป็นผู้พูด เรื่องนี้สร้างความแตกต่างเป็นอย่างมาก ซึ่งก็คือการปฏิเสธตัวเอง เชื่อพึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นก็คือการเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นนั่นเอง กาความเชื่อมีเพื่อให้เราต้อนรับพระองค์ ในวงเล็บโยฮันบทที่หนึ่งข้อสิบสอง และความรักมีเพื่อให้เรารับสุขพระองค์ วงเล็บบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบสาม ในกิตติคุณโยฮันก่อนอื่นได้บอกเราให้เชื่อในพระบุตรเพื่อจะได้รับสุขชีวิตนิรันดร์ในวงเล็บบทที่สามข้อที่สิบห้า การเชื่อในองค์พระเยซูเจ้านั้นคือการต้อนรับพระองค์ กิตติคุณโยฮันยังเน้นย้ำถึงความรักด้วย ในบทที่ยี่สิบเอ็ด องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงถามเปโตรถึงความรักที่เขามีต่อพระองค์ ในวงเล็บข้อสิบห้าถึงสิบเจ็ด ยิ่งไปกว่านั้นในบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบสาม องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสถึงการที่พระบิดาและพระบุตรร่วมจัดแจงที่อาศัยกับผู้ที่รักองค์พระเยซูเจ้า ดังนั้นเราต้อนรับองค์พระเยซูเจ้าโดยความเชื่อ และเรารับสุขความพระองค์โดยความรัก ด้วยเหตุนี้ในหนึ่งติโมเธียวบทที่หนึ่งข้อที่สิบสี่ เปาโลจึงวางความเชื่อและความรักไว้ด้วยกัน ในหนึ่งเทสะโลนิเกบทที่ห้าข้อแปด เปาโลยังกล่าวถึงความเชื่อและความรักด้วย ในข้อนี้เขาหนุนใจให้วิสุทธิชนทั้งหลายสวมความเชื่อกับความรักเป็นเกราะป้องกันอก ถ้านำข้อนี้ไปเทียบกับเอเฟโซบทที่หกข้อสิบสี่ เราจะเห็นว่ามีเกราะป้องกันอกอยู่สองประเภท ประเภทหนึ่งมีเพื่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา และอีกประเภทหนึ่งมีเพื่อการสู้รบ สำหรับการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานั้น เราต้องการการเกราะป้องกันอกเป็นแห่งความเชื่อและความรัก ความเชื่อและความรักล้วนแต่อ่อนโยน ซึ่งในพระคัมภีร์ทั้งสองล้วนแต่มีทรวงอกเป็นเครื่องหมายเล็ง ส่วนที่อ่อนโยนในตัวเรา ซึ่งก็คือทรวงอกฝ่ายวิญญาณของเรานั้นจะต้องถูกปกคลุมด้วยเกราะป้องกันอก โดยอาศัยเกราะป้องกันอก ความเชื่อและความรักของเราจึงถูกรักษาไว้ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่ถูกต้อง ในทางกลับกัน เกราะป้องกันอกเป็นแห่งความชอบธรรมในข้อสิบสี่นั้นมีเพื่อการสู้รบ เพื่อเมื่อเราเข้าร่วม
ในการสู้รบฝ่ายวิญญาณ มโนธรรมของเราต้องถูกปกป้องจากการฟ้องร้องของซาตานโดยเกราะป้องกันอกแห่งความชอบธรรม